ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องบ่าวครับกราบสวัสดีเสาร์วันที่สามสิบกรกฎาคมครับบ่าวตูอีสานบ้านเฮาพร้อมพวกไอ้ดินบ่าวโจแล้วก็บ่าวกัดมาอีกเช่นเคยครับพี่น้องมาหาเบิงเห็ดเบิงหน่อไม้โจดครับพี่น้องคุณครับไอ้ดินครับ
สวัสดีครับบ่าวดินห้อยดินที่นิสานครับ
สวัสดีครับ
ครับสี่จ้ะสี่กุมารครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ครับ
มัน
เขามาเบิงแถวเก่า ครับพี่น้องนี่คุณมึงเนี่ยเขามองที่เดิมครับ ยังก็ดอนตาหมาบ่
ดอนตาหมา
ดอนตาหมาครับ ครับไปตามไปลุ่นน้ำบาวก็พวกไอ้ดินพี่น้องว่าสีมันบอกวันนี้ สีพ่อใดบ่ครับไปจังไปเบิ่งน้ำกันครับครับก็แยกย้ายมาปลาเก่าครับพี่น้อง ดอนตาหมาครับ
เพราะว่าเขาลงคลิปหมู่ก่อนเด้
บูเขาดงเขาป่าครับ
ครับไปเบิ่งน้ำเบาไปฝากสิพากันไปจอบเบิ่งเฮ็ดทานก่อนครับพี่น้อง จังที่เขาไปฮัก ฮักน้องไปโจดกับพูนครับพุ่น พุ่นละ น้องไปโจดก็ไกลเติบอยู่อยู่พุ่นครับดอนพันไหล ครับดอนนี่ก็มีแต่ว่ากะ ป้าโจดบ่หลายคือ บอนที่เบาไปก็ไปดินอยู่หมองเบาสี่ให้เบิ่งมากัน เฮ็ดทานก็จักที่ซ้ำใดครับพี่น้อง คือเพิ่นเฒ่า เบิดแล้วบ่จักแต่มื้อนั้น จุ่มเฒ่าก็มี จุ่มม้วนเฒ่าก็มี ครับจักสิได้บ่ได้ดอกเฮ็ดทาน ครับเบาเอาไป ต้มครับพี่น้องต้มจำแจ่วโอ้ยแซ่บแฮงครับพี่น้อง คุยกินบักอย่างคัก คุยกับแจ่วสม เอาเบิ่งบ่าวกัดสิมันบ่มื้อนี้ ดังดีคือมื้อนั้นอยู่บ่ <laughs>
ถ้ารอมัน ก็หาคือเลยว่าจะ เห็นอะไรวะนี่อยาก
เฮ็ดนี่บ่โจเฮ็ดเนี่ย
เป็นเห็ดนี่เหมือนมันจะกินได้อยู่อะ
<laughs> โอ้ยครับพี่น้อง ครับเขามาหาเบิ่งเฮ็ดทานครับเบิ่งเนี่ยนะครับมันเฒ่าเบิดแล้วพุ่นพี่น้อง ครับเฒ่าเบิดครับ ย่านบ่ออกซ้อมเด้อครับพี่น้อง สงสัยวันเฮาสิได้ไปหาเบิ่งหน่อไม้จูดซะบ่เบิ่งซุ่ง คันออกซ้อนมันนี่ก็ไข่เห็นพ่อเฮ็ดปวกแดงแน่ไข่เนาะ พ่อไว้โจ้ เห็นอยู่บ่ โอ้ยพ่อกับพ่อแต่เข็ดทานเท่า
นี่เฮ็ดหยังกันเนี่ย
ฮะ
ก็คือบานครับผม
หาเฮ็ดหยัง มาสร้างที่เป็นผู้หมันประมูเนี่ย
นิดเดียว
มันเฮ็ดพี่เบียร์บ่กัด
สงสัยอีหลี
โอ้ย ตัวพ่อไว้ไผเอาบ่พ่อเฮ็ดพี่เบียร์ <laughs> ว่าเป็นสีหมันกว่าหมู่ กว่าเห็ดเพิ่นเกิดเป็นช่วงเป็นช่วงครับพี่น้อง เดี๋ยวแต่เพิ่นที่ซ่อนออกแต่มันเฮ็ดยังในที่ซ่อนเห็นบ่ไอ้ดิน ไอ้ดินก็ว่าบ่เห็นครับ พี่น้องนะพอแล้วครับพี่น้องปาดครับพุ่นละ ครับลาบดูแมนเบิดครับพี่น้อง
จะเป็นดงเห็ดค่ะ
โอ้ยครับลาพุ่นแมนเบิดครับหมันอีกแล้วครับหมันอีกแล้วครับพี่น้องมามาเก็บตำเบาครับเป็นตามสอดครับพี่น้องโอ้ย
ไม่ปวกบอก
ครับพอดงเพิ่นละ ครับ ว่ามันสิบ่พอครับยังพอ แต่ยังไข่อยู่ดีกว่าไม่ได้ครับพี่น้อง
มีแล้วโงกหรือเปล่า
พ่อพ่อหมูนี่หมูใหญ่แห้งครับพี่น้อง ดอกเพิ่นก็ถือว่าไข่อยู่ มันถึงมากับเถาครับ ยังแข็งๆครับพี่น้องกีบเพิ่นเขาก็เรียบเรียบเอาครับนั่นกีบยังขาวๆจังซี่เอาไปได้ ไข่กับมือนะครับโว้ย หลายๆ ครับบ่าววันพื้นที่เถาเบิดเหรอ ใครแน่ครับมันเถาเพิ่น ได้บ่บ่าวกัด มันต้องมีเถาบ่ ครับบ่คือคันเป็นจังซี่บ่คือครับ เอาเอาใบเพิ่นไปเที่ยได้ครับยังขาวๆอยู่ นี่ก็มีเถาแล้วบ่ล่ะ ครับนะคันบ่เบิ่งดีก็บ่พอพี่น้อง ใบใหม่เพิ่นปกไว้ ครับนะ เฮ็ดยังไงโจ้ เอาแต่ยักดอก บัว <laughs>
ผู้ใดบ่เห็นก่อน
ไหว เฮ็ดปัวกันได้ครับ
คันว่าพ่อเห็นเป็นตาเฒ่าแห้งนะ
บา <laughs> เฒ่าอีหลีบ่ เอามาเบิ่งกันได้บ่เป็น <laughs>
รุ่นรับเงินผู้เฒ่ากันเดือนละพันนั่นแหล้ว
ว้าย
เก้าสิบอัพ
เช็คอัพก่อน
เก้าสิบ
ว้าย มาสิได้หลายถึงเงินเดือน
ไม่ได้ขายนะ
มาเด้อผู้ใดสิเอาไอ้ดินไปเลี้ยงเรามีเงินเดือนหลายแล้ว
เนี่ยย่างกายอย่างนี้อยู่หลังไป
เฮ็ดนาง
ไม่ให้กลัว
เฮ็ดปวกยังกัด
ไอ้โตมาเก็บ
ครับบ่าวกัดพอเฮ็ดปวกเก็บอย่าเอาไหม เฮ็ดปวกยังครับ
ดอกกระดอกเดียว
โอ้ยบ่เฮ็ดปวกขี้ไก่บ่
ไม่ปวดขี้ไก่อะล่ะ
โอ้
พวกแม่ไม้
ว่ามันสิได้หลาย ฮะเก็บทีละ
ไปแกงเอาน้ำหวานมัน
ครับเก็บเทีเก็บทีละดอกสองดอกก็เต็มตาเองดอกว่าแต่พอดู
สามนี่เด้อุ้ย
เอียง เอียงครับ
ว่ามันสิมีหมู่อยู่บ่คันเป็นดอกแบบนี้
นี่แม่น ขี้ไก่ขี้กา
ขี้ไก่ยังขี้ไก่ยังคืองาม
ขี้ไก่ใหญ่ขี้ไก่พันธุ์ที่บุญส่ง
ขี้ไก่พันธุ์บ่ แม่งขี้ไก่ป่าเนาะ ราคาเนี่ยเดี๋ยว
<laughs> ว้าถูก สงสัยมาแต่ฝรั่งดิพวกฝรั่งไปจาก
ได้เนี่ยเหรอ
<laughs> โอ้ยครับดอกใหญ่ข้างนอก อืม
โอ้เนื้อเหี่ย
ตัวนี้จะเป็นเลี้ยยังกินบ่
นี่เด้ดอกหนึ่ง
ยังเรากินโอ้ยเหลือแต่ขา
เขากินแล้วเหลือแต่ เหลือแต่ขาได้สามอยู่เด้อว่าบาป สามใบเท่า
ว่ามีอีกบ่
เห็นแต่ขานี่
กูมันเฮ็ดบวกกี่ไก่เฮ็ดบวกน้ำแกงบ่
น้องฝนน้องฝนบ่
อยู่ไกลแม่หลายซ้ำ
ไหนเทละดอกสองดอกที่บ่เต็มตาบ่
เนาะ ดอกง่ายปาน
ว่ามีอีกบ่
เอออะไรก่อน
กำลังพากันลงมาครับพี่น้อง ว่าสิไปหาหน่อไม้โจดต่อ
ไม่ทานกระไดเตรียมตา
ได้ยินมันกากาเกิดขึ้นอยู่
ผมจังสิครับข้างเบาละ ข้างเบาก็ได้หลายเติบอยู่จังสิเทียนใส่ครับพี่น้องจังสิเทียนใส่ใบน้ำไอ้โจ เอาตานี่ไปใส่อันนั้นใส่หน่อไม้โจดปานนี้
ครับ ขับรถ
ครับสิขี่รถครับพี่น้องขี่รถไปพุ่นไปพุ่นครับ
เอาเคยจะขับไม่ให้พี่ครับ
เจโรจะเริ่มสั่ง
พุ่นครับละ มองบ้าวสิไป บอนไปเมื่อนั่นครับพุ่นละ ขี่รถไปถิ่มไปพุ่นละจังบ่ได้ย่างมาไกลเนี่ย ไปครับไป ไปหาหน่อไม้โจดต่อครับพี่น้อง ขับมาหอดมองแล้วครับพี่น้อง กัดเอาใส่ไหนกันเอาตัวกระตาเทียนใส่เนี่ย
เอากระตานี่ไว้รถ
เอ๊ะนี่
เอากระตานี่ไว้รถ
เอ๊ะ ยาย ให้โจแล้วเทียนได้กระตา
เพื่อเป็นเขาไปก่อนหมู่เลยแล้วหู
ว่าเขาไปเห็นหยังบ่เป็น
ไปเหี่ยว
<laughs> ชิงช่อง มันมามันมาพอเพิ่นเขาไปก่อนบ่ไปชิงช่อง
เหี่ยว ไปดำบ่ บ่ ปิดปากไว้ อยู่ซอ
<laughs>
น้อยใจ
ครับพี่น้องละ เมื่อครับใกล้ๆรถละมึงเนี่ย ว้าดครับพี่ละ อุ้ยสามสี่ดอกพี่น้อง ทางขึ้นดีครับพี่น้องช่วงนี้เพราะว่าฝนฝนตกตอนนั้นฝนตกใส่อยู่ ทางขึ้นไว้ไว้ครับอันทอนแห้งนอไม่โจดมิแต่นอจุ่มบุ่มจิ้มบิ่มเบิ่งได้คนเลยครับพี่น้องนี่ คันว่าสิลดหุ่นมานั่นมื้อเช้าว่าอดเขาบ่ว่ามันสิลดลงโลนึงได้ขีดนึง <laughs> ไปกินข้าวเที่ยงนี้ <laughs> ว่าสิขึ้นสามโลบ่
ยืนซื้อก็สิเป็นแนวอื่นนะ
<laughs> ครับพี่ไอ้โจแล้ว เก็บใส่กระตาตนครับพี่น้องเทียนใส่ตาไว้
สิพากันไปหักหน่อไม้โจดครับ
หลายครับพี่นะป่า
ก่อนห้าบุญเฮาบ่ทันเข้าไปเลย
อุ้ยนี่ก็สิเอาเวิร์ดบ่ครับ ซ่ามือนั่น
จังหวะแม่นเพิ่นมา
บ่อยบ่หักตัว
แม่นเพิ่นมาหากวนเฮาหรอก
หักมันก็สิเอาเบิดดีว่าเพิ่นสิบ่เมื่อยบ่ได้เมื่อไหร่
อันนี้อันนี้ก็บ่เอาดอกสองหน่อ
เดี๋ยวได้อยู่บ่นี้
ไปเฮ็ดหยังมันคือ
ปีนดินเนี่ย
พัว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 สิวะ
เศร้าเศร้าเศร้า แต่คือจะเมื่อยอยู่ว่าสิปีนขึ้นบ่
<laughs> เบิ่งพี่น้องละ ผลงาน เบิ่งเนี่ย ป้าดสวดกระตาเสียมือหอดอยู่บ่ล่ะแกว่า อุ้ย
ครูไปนำมาแล้ว
เฮ้ยกูไปนำเฮียไปนำบ่
ครูไปนำ
ไปลุยพี่น้อง ครับ นี้จากปลาเฮ็ดทานแล้วมาลุย ฮักเอานอโจดต่อ
กันเอาเห็ดทาน มาแล้วว่าสิมาทางนี้
เออไปหานั่นล่ะก็ย่างอ้อมขึ้นมาที่ละหนู
ครับเพราะว่า กอโจด กอโจดบ้านในดิน
เอา
ครับพี่น้องเพิ่นเป็นกอใหญ่บัดนี้จังว่า เพิ่นอวบเนี่ยนอเพิ่น เพิ่นคือจักทีเป็นนอก็
ต้น ต้นอันนี้เขาจะขุดไปขายบ่
ต้นเอียงครับ
ซักมันเป็นแพงามคือต้น
เพราะจะไปพุทธไปขายไปเท่าต้นละแสนสี่อยู่
โอ้โอ้แสนสาหัสพุ่นแหละ ครับ ซอยคนหักเอาบ่
ไฟอุ้ย
โอ้ยตกใจเบิด
เอียงบัดนี้
เฮ็ดพอไฟ
เหยียบแขน
ใส่
คุณน่ะ
ใส่ยักดอกครับ
แกเบิ่งก่อนมันแก่หรือมันอ่อน
ครับไอ้โจเห็นเห็นพ่อฝ่าย กินบ่ถึงไงทวนทวนบ่จ๊ะ
<laughs>
โอ้
ว้ายเท่าแล้วพี่น้อง
ย
โอ้ยแต่เสียดายเนาะคุณน่ะ
ครับโอ้
รุ่นเลยเงินเดือนมาว่าเป็นพ
พี่
อืม
ยศแถวบัดนี้
พี่แล้วพี่นี่ก็แม่นเบิดนี่
อืม
แต่ว่าเท่าแล้วครับพี่น้องนะ
แขนข่อยดักตับ
นี่กาซ่าเพิ่น
เผาไฟเผาไฟ
ครับ เอาปีหน้าจำไว้ ไม้ไว้กะ
ลืมคือเก่า
กัด โอ้ถ้าเพิ่นในดินเห็นแล้ว นองามครับไว้ดิน
เนาะโจทย์ละคุณฟังคุณคุณแซวเนี่ย จะไม่เห็นแบบผู้แต่ว่าเพื่อนมุดกอจุ
เอ๊ะ โอ้ยพี่น้อง
งามอยู่เด้
งามครับ นี่ ปาดไอ้
สวยงาม
โมเมน
อะไร
<laughs>
อืม
อุ้ย
มันนอต่ำๆมันน่ะ
อ้าวมวนครับพี่น้องได้หลายจริง
นอต่ำๆมันน่ะ
ๆนี่บอม
ได้อยู่มั้ง อะไรล่ะ
โอ้ยหมวกกับพ่อหมวก ครับนะ งามแฮง ล่ะ
มาสากลากอยู่เทียบบ้านนี่
โอ้ยงามครับครับ
มึงพี่น้อง
บาด
พี่รอลงข้างในพี่ อืม อืม
ครับฟังกูฟ้าถือนี่ดิ
อุ้ย
โอ้ย ออกเป็นตอนสอนครับพี่น้องนะคุณ
คุณต้นนาคุณ
ปาด นี่ครับ ฮักมวนเนื้อครับพี่น้องคุณ
ไม่ปวดตาบ่
ว้า เห็ดปากกาเห็นดอกหนึ่งครับพี่
พี่ว่าฟังพี่บ่
ครับวิถีชีวิตบ้านเฮาครับ
อุ้ย
ม่วนครับพี่น้อง อ่าครับขาวๆบุญนะ ไปละ
เห็นครับว่าเบิ้ง มีอีกบ่
เบิดบ่โอ้ย
พี่พี่พี่ ขุบอัวบักใหญ่เลย
อวบระยะสุดท้ายบ่
นี่นี่นี่
ป้าถึงก็มี นี่ครับพี่น้อง โอ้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  โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยอ่ะหาบ่เป็นแล้วเฮ็ดจังได ใครที่ไปอดมันอยู่เนาะ
รู้กัด นอแบบยาวเลย
ครับพี่น้อง กันละพวกตาเถาครับพี่น้องโอ้ยครับหุ่น จุ่มหนึ่ง มาเตียนนะรถ ครับล่ะ ครับปนแถบด้วยครับเห็ดปวกตาบนี่ปนแถบก็เห็ดปวกแนวอื่น
ก็พื้นหนังเรื่องสโนไว้
ครับ
เนี่ยมันกิน
เลาะน้ำหองน้ำห่วยครับพี่น้องเนี่ยนี่ยังบัดนี่โอ้ยแนวมันคักคัก ว่ามันได้คนมานำได้ลิงมานำ <laughs> ครับนี่ครับบรรยากาศบ้านเฮาพี่น้อง เลาะไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งเพิ่นว่า
โอ้ย จะสุ่มตะกัดอะไรเลย
มีไว้ดิน มีบ่
ที่ก็เห็นก็นั่นเป็น
วันนี้ได้มองเก่าเฮาตัวนี้ นี่ดอก อบอวบเลยครับแต่ละน้อง ครับแม่นครับ ครับนอนหนึ่งในในนี่ ก็ทับเต็มกลับเลย ไอ้ในนี่ก็แม่นครับ อืม อ๋อทับนอกใหญ่ครับพี่น้อง ครับแล้วนอนใหญ่แฮะ ครับพักมวนครับ กอใหญ่ๆนี่ นอเพิ่นอุปุครับพี่น้องนอใหญ่นองาม ครับ ครับ นอ ครับพี่น้อง อุปุเลย ตำเนี่ยละฮักอย่างเนี้ยเนาะ
โอ้จะเป็นลม นี่นะพี่โจ
กับผลงานการหาหน่อไม้ของบ่าวตู่กับพวกไอ้ดินครับพี่น้องประจำวันที่สามสิบกรกฎาคมป๊าดครับล่ะ หน่อไม้ก็ถือว่าได้อยู่ครับ แต่ว่าคนก็มาหากรก็หลายจะมาเอ้าได้ซ้ำได้ก็เอาซ้ำนั่นครับพุ่นละ ครับนี่ก็สวดกระตาจุ่มบุ่มครับพี่น้อง ครับพี่ถึงเห็ดทานครับเห็ดทานที่นางงัวก็ได้ดอกหนึ่งเห็ดปวกตากว่าโอ้ยครับเป็นตัวที่ตน อยู่ใส่นอได้แต่ลูกแอเพิ่นมา แม่เพิ่นก็จะไปทางไหนครับบ่าวครับพวกไอ้โจกับไอ้ดินกับบ่าวกัดกันสิครับนะครับ ครับสิได้กลับแล้วพี่น้องบ่าวครับ ได้ถือว่าได้หลายเติบครับ ใส่น้ำกันมื้อนี้ครับนอจวดก็ถือว่าได้ครับพ่อได้แกงตำแกงกินนี่บ่เบิดดอก ครับอีแม่แล้ววะว้าได้หน่อไม้คู่มือจะว่าปวดขาบ่กินแต่หน่อไม้ท่าน <laughs> เบิ่งแต่หน้าบ่าวเลยครับเลือดสิบ่มีแล้ว <laughs> ครับบ่าวโตพร้อมพวกไอ้ดินครับกับบ่าวกาดครับพี่น้องกับไอ้โจก็สิได้กลับแล้วครับบ่าวขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีพออีแม่เอื้อยอ้ายชายยิ่งทุกผู้ทุกคนครับบ่ว่าผู้อยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับที่ยังให้ส่งกำลังแรงเอื้อแรงใจครับให้บ่าวโตครับให้ดินครับ
ครับ ครับ
ครับก็ฝากไว้แน่กันแล้วกันครับส่องหน่อยๆครับพี่น้องบ่าวโตครับอีสานบ้านเฮาครับไอ้ดินห้อยดินในสานครับ
ครับผม
บ่าวโจครับครับนี่ครับกำลังสิเปิดช่องใหม่ครับพี่น้อง <laughs> บ่าวยังก็บ่าวกัดเอียงก็
บ่าวกัดอีสานอ้วนพี
อีสาน อีสานอ้วนพีว่าซั่นครับเบิ่งหุ่นไม่รอดพี่น้อง
กินโซ
กินแบบบ่มีอะนะครับ
มากัดสำนักงานโคมเขียว
<laughs> ครับก็พอได้หยอกกันครับกันมีก็เป็นแต่ในนอแนวแก้มตุยนุ่ยก็หยอกไปแล้วนะ
เออ
แม่นเป็นตาสั่งเนี่ยก็สร้างหยอกเขาพอได้ <laughs> ครับสิได้ครับแล้วครับพี่น้องครับขอให้พี่น้องบ่าวครับอยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขุทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับผมั
สวัสดีคร บ
พอกันคลิปหน้าครับ